ก็วันนี้นะครับพบกับผมเหมือนเดิมเอกกี้เชฟกระทะดำนะครับทำกับข้าวง่ายๆสไตล์เชฟกระทะดำเสียงแหบ <laughs> ก็วันนี้พบกับผมเหมือนเดิมนะครับผมวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ก็เจอกัน วันนี้เสนอเมนู น้ำพริกปลาทู วัตถุดิบหลักนะครับผมนี่ หอมแดง กระเทียมพริกอ่อนปลาทู ทุกอย่างนี้จะไปปิ้งไฟให้สุกก็ได้นะแต่อันนี้ผมเอาไปคั่วมา คั่วให้สุก ง่ายดี ใส่ครกเลย แต่ปลาทูใส่ที่หลังนะใส่พริกกับกระเทียมหอม หอมแดงกระเทียมพริกใส่ไปก่อนโอ้โหเต็มครกเลยอะ โอ้โห แบ่งใส่แล้วกันเต็มครก นี่นะครับเราก็ตำไปสักพักนึงก็แหลกประมาณนี้ก็ แกะปลาทูใส่เลย ปลาทูก็แต่เนื้อนะครับก้างไม่เอา ไม่อร่อย
นึกว่าเอาแต่ก้าง
ตัวเดียวก็ไม่พอนะครับสองตัวไปเลย น้ำพริกของเราจะได้เข้มข้น ตำเลย ค่อยๆ คลึงคลึงคลึงตำตำให้เนื้อปลานั้นเข้ากับน้ำพริกเราเลยนะครับ แหลกละเอียดได้ที่แล้วก็ ตักใส่ถ้วยเลย แล้วก็ปรุงรสกัน ปรุงรสกันนะครับมะนาว รสชาติตามชอบนะครับเปรี้ยวหวานเผ็ดเค็มไงก็ปรุงเอา น้ำตาล ชอบหวานนะนิดนึง ผงโน้ตได้พี่น้องเด้อใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย น้ำปลา น้ำล้างครก คนเลย แล้วก็ชิมเอานะครับปรุงเอารสชาติแบบไหนก็ตามชอบแล้วกัน น้ำพริกปลาทูขึ้นโต๊ะพอรับประทานแล้วครับ น้ำพริก เปรี้ยวๆ
แล้วทำไมไม่กินข้าว
เผ็ด ผักต้มผักสด
ไปกินเส้นทำไมอ่ะ
ออปชั่นพิเศษ ปลาเกลือปลาทูทอด ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับผมเมนูหน้าเป็นเมนูอะไรฝากติดตามที่แฟนเพจเอกกี้เชฟกระทะดำด้วยนะครับดูน้ำพริกสิยั่วๆจ้ะ <laughs> สุดยอด